คือ
ถ่ายตอนโยนลงพื้นดิ
เนี่ย กดยังไม่ลงเลยอ่ะดูดิ
แล้วทุเรียนกระเด้ง
อุ้ย น้ำปึ๊กเลยอ่ะเนี่ยจริงๆเนี่ยดูดิยังไม่เละเลยอ่ะคืออะไรซื้อทุเรียนมาปาเล่นเหรอ อันนี้นะนี่คือแข็งดูดิ ตกยังไม่เละ ตกยังไม่เละเลยอ่ะ
แลกได้ไหมอย่างเงี้ย
มันไม่ได้คือมันเละอ่ะมันเหมือนเละมันเหมือนแบบไม่ใช่เละดิเหมือนลูกเนี้ย กำลังกินได้นะแต่เหมือนลูกหนึ่งอ่ะคือแบบมันแข็งแข็งแข็งลูกหนึ่งเลยอ่ะถ้าเขาไม่ให้หนูเปลี่ยนอ่ะคืออะไรวะ
มันพูดจาอะไรบอกจาหมาไม่แดกเว้ย
เออ พูดจาไม่ดีด้วยอ่ะ
ต้นถ่ายตอนโยนลงพื้นดิ
คือ เนี่ย กดยังไม่ลงเลยอ่ะดูดิ
แล้วทุเรียนกระเด้ง
อุ้ย น้ำปึ๊กเลยอ่ะเนี่ยจริงๆเนี่ยดูดิยังไม่เละเลยอ่ะคืออะไรซื้อทุเรียนมาปาเล่นเหรอ อันนี้นะนี่คือแข็งดูดิ ตกยังไม่เละ ตกยังไม่เละเลยอ่ะ
แลกได้ไหมอย่างเงี้ย
มันไม่ได้คือมันเละอ่ะมันเหมือนเละมันเหมือนแบบไม่ใช่เละดิเหมือนลูกเนี้ย กำลังกินได้นะแต่เหมือนลูกหนึ่งอ่ะคือแบบมันแข็งแข็งแข็งลูกหนึ่งเลยอ่ะถ้าเขาไม่ให้หนูเปลี่ยนอ่ะคืออะไรวะ
มันพูดจาอะไรบอกจาหมาไม่แดกเว้ย
เออ พูดจาไม่ดีด้วยอ่ะ